ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Forbes Thailand
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวในวันนี้นะคะ เราก็จะให้ท่านผู้ชมได้ฟังมุมมองของคุณฐาปนสิริวัฒนภักดีนะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะไทยเบฟเนี่ยนะคะดรอายุจริงๆ
ครับ
แค่ประมาณ สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง
สิบเอ็ด ปีนะครับครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายนะคะ ทีนี้ตอนนี้ในคำถามแรกเนี่ยดรอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
ครับไทยเบฟเนี่ย ก้าวถึงจุดนี้ได้ยังไงภายในเวลาสั้นๆแค่ สิบเอ็ด ปีครับ
ค่ะ
การที่เราเองมุ่งเน้นในการที่เป็น total beverage company ก็คือต้องการสร้าง กลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเน้นไปในเรื่องของเครื่องดื่ม ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น เราเริ่มต้นตั้งแต่จาก เครื่องดื่มชาเขียว ที่เรามาลงทุนในกลุ่มโออิชิ นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ก้าวเข้ามาลงทุนในกลุ่มของบริษัทเสริมสุข นะครับซึ่งก็สามารถทำให้เราเองมีความพร้อมในการที่จัดจัดจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็ เรียกว่าเน้นในการให้ความสำคัญต่อเครื่องดื่มนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ อย่างที่เราเห็นว่าพอมาที่ทางเสริมสุขปุ๊บเราก็จะเริ่ม กระบวนการที่สร้างประโยชน์ร่วมกันนะครับเช่นจะเห็นโออิชิที่เป็นในเรื่องของขวด returnable bottle นะครับก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับช่วยประหยัดในเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับก็มี synergy อะไรต่างๆนานาตามมานะครับแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าการที่เราจะสร้างกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นที่ตอกย้ำให้เราอย่างแน่ชัดนั่นก็คือการที่ก้าวเข้าไปลงทุนใน เอฟ เอ็น เอ็น ก็จะเห็นว่าสินค้าที่หลากหลายนะครับเรามีตั้งแต่จากน้ำนมถั่วเหลืองคือเป็น soya drink นะครับจนไปถึง dairy คือพวกนมมี คาร์เนชั่นมีนมตราหมีนะครับเราร่วมกับทางกลุ่มของ Nestle นะครับมีความเชื่อมโยงจนไปถึง สินค้าอื่นๆที่ถือว่าเป็น Active Lifestyle แล้วก็โยงจนไปถึงในกลุ่มของเบียร์แล้วก็สุรา นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ทราบอยู่ว่าสินค้าที่หลากหลายเงี้ยครับภาพของ corporate ของในไทยเบฟเนี่ยเรามักจะใช้คำว่า be with you นะครับนั่นหมายถึงว่าเราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนสนใจก็คือว่าแล้วปัจจัยอะไรครับที่ทางไทยเบฟแล้วก็คุณฐาปนะเนี่ยให้ความสำคัญในการเตรียมตัวในรอบนี้ครับ
อ๋อค่ะก็อยากฟังเหมือนกันนะคะว่าคุณฐาปนะให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง
ครับ
ก็เดี๋ยวฟังคำตอบนี้จากทางคุณฐาปนะนะคะ
ภาษาในไทยเบฟของเราเราเรียกว่าเรากำลังจะ groom war team war team ที่เรียกว่า ดับเบิลยู เอ อาร์ ไม่ได้ไปออกรบสงครามอะไรกับใครนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าคำมันชัดเจนดีครับว่า war team เนี่ย W มาจาก willing นะครับคือ willingness นะครับ A มาจาก ability นะครับ R มาจากเรื่องของ ready readiness นะครับฉะนั้นเนี่ย willingness คือในเรื่องของ mentality คือคนต้องพร้อมในใจก่อน ถ้าถ้าหัวไม่พร้อมใจไม่พร้อมมันรู้สึกมันไม่อยากออกไป ถูกไหมครับ แล้วก็ ability เนี่ยมันต้องเสริมสร้าง เช่นภาษาได้ไหม ภาษาได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราอีโก้ว่าบอกว่าเป็นคนมาจากส่วนกลางของไทยเบฟส่งมาก็เลยพยายามจะไปฟอร์มให้ทุกๆคนเป็นแบบไทยเบฟซึ่งก็ไม่ถูกต้อง ทุกๆคนเขาก็มี เขาเรียกว่า ความโดดเด่นในท้องถิ่นของเขา นะครับที่เราควรจะไปเรียนรู้มากกว่า ผมว่ามันเป็นเรื่องของ knowledge sharing เป็นเรื่องของ cross learning นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงระหว่างกันนะครับถ้าเราจะเรียกเรื่องของการให้ความร่วมไม้ร่วมมือ collaboration เรื่องของ connectivity พวกนี้คือ keywords ที่อยู่ใน C ASEAN ที่เราพร้อมจะโปรโมทเรื่องของ human capital นะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้ากล่าวถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่า เรากำลังจะสร้าง นะครับทีมคนไทยให้พร้อม ผมอยากจะ position นะครับ เขาเรียกว่าสถานภาพขององค์กร ชื่อเราก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นไทยเบฟ นะครับความเป็น Thainess เนี่ยไม่หนีไปจากจิตวิญญาณเรา แต่เราก็จะบอกว่าณวันนี้ของเราเนี่ยเรากำลังจะเป็นอาเซียน company นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะบอกว่าเราเป็นองค์กรระดับภูมิภาค เราต้อง เปิดกว้าง
คำถามถัดไปครับ
ค่ะ
ว่าพอเรามาถึงจุดจุดนี้แล้วเนี่ยแล้วแถมยังมีบริษัท เอฟ เอ็น เอ็น เนี่ยเป็นหัวหอกในการที่ไปบุกใน AEC ของเราแล้วเนี่ยหลายคนก็อยากถามต่อไปครับว่าคุณฐาปนะเนี่ยในการเตรียมการเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของเราครับ
ค่ะ ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยนะคะไทยเบฟใน สิบ ปีเนี่ยมันก็มีการออกไปข้างนอกบ้าง
ครับ
มาอยู่แล้วนะคะนั้นเดี๋ยวเราฟังกันว่าคุณฐาปนะจะตอบคำถามนี้ของดรยังไงบ้างนะคะ
ครับ
เราต้องการที่จะเป็นผู้นำ <coughs> ทางด้านผู้ประกอบการ ธุรกิจเครื่องดื่มแบบครบวงจรในอาเซียน ใช่ครับก็ <coughs> วันนี้เนี่ยเรามอง ตัวเราว่า เรามีธุรกิจที่ไปลงทุนอยู่แล้วนะครับอยู่ในแต่ละประเทศนะครับคือเราสร้างโอกาสนะครับ เราสร้าง นะครับ เขาเรียกว่าทิศทางทางธุรกิจที่ต้องเติบโตขึ้นไป นะครับนั่นหมายถึงว่าเราอยากจะเห็น กลุ่มคนไทยเด็กรุ่นใหม่ๆที่วันนี้มีพลังมีความพร้อมนะครับทั้งพื้นฐานความรู้ภาษานะครับกล้าที่จะออกไปในประเทศต่างๆเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้เรามองในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยซึ่งไทยเบฟเองกับ founding member อื่นๆเรากำลังมี เรียกว่าโครงการ นะครับโครงการใหม่ที่เราให้ชื่อโครงการว่า ซี อาเซียน นะครับซึ่งก็คือเป็นหนึ่งใน initiative ที่เราเอง เน้น ให้ความสำคัญของกลุ่มประเทศอาเซียน
แล้วหลายๆคนก็อยากจะทราบต่อไปนะครับว่าแล้วถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยตัวของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของเราเนี่ยกับสหภาพยุโรปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ
จะไปขนาดนั้นไหมสกุลเงินเดียวกันเลยเอ่อเขาเรียกอะไรนะมีพาสปอร์ตเล่มเดียวเที่ยวได้ทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับครับ
ค่ะซึ่งคุณถาปนาเนี่ยค่ะน่าจะเป็นผู้ที่ให้มุมมองได้ดีเพราะว่าทางไทยเบฟเองเนี่ยค่ะก็มีไปลงทุนในอังกฤษ
อืม อ๋อเหรอครับ
นะคะค่ะซึ่งก็อยู่ในยุโรปด้วยนะคะก็คงจะเห็นเอ่อด้านต่างๆนะคะเดี๋ยวเราฟังกันว่าคุณถาปนาจะตอบคำถามนี้ของดรยังไงนะคะ
อืมอืม ครับ
เราบอกว่าวันนี้ต้องถือว่า อาเซียนเนี่ยกำลังเป็น เขตเศรษฐกิจ นะครับที่จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับในอีกรอบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า หลายคนอาจจะถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าประการแรกในเรื่องของ จำนวนประชากรคือ population base ของเราอยู่ หกร้อย ล้านบวกบวก and growing นะครับฉะนั้นเราจะแตะเจ็ดร้อยล้านง่ายๆนะครับ ซึ่งเจ็ดร้อยล้านเนี่ยเราจะบอกว่าเราใหญ่กว่ากลุ่มของ อี ยู นะ นะครับซึ่งมองถึงศักยภาพของเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่นั้นแต่เราจะบอกว่ามีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็น younger นะครับแล้วก็ new generation ที่พร้อมจะเติบโตทำงานมีรายได้นะครับมี disposable income ที่พร้อมจะจับจ่าย ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือ โอกาสมหาศาล เปรียบเทียบกับสหภาพยุโรปซึ่งกำลังจะต้องประหยัดเงิน ในการที่จะ save ค่าใช้จ่ายตัวเองเลี้ยงตัวเองในอนาคตช่วงหลังวัยเกษียณนะครับฉะนั้น mentality รูปแบบไม่เหมือนกัน ในกลุ่มประเทศอาเซียนก็คือว่ามองว่า เขา forecast ไว้ว่ากำลังจะเป็น fifth นะครับ largest economies นะครับในอีกช่วงเนี่ย few decades ข้างหน้า นะครับคำถามว่าทำไมถึงต้องเป็นอาเซียนเพราะว่า เนื่องจากเรื่องของปัญหาในโลกยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียก geopolitics ก็คือเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ นะครับเช่นเราจะเห็นได้อยู่ว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยมักจะเป็นเพื่อนกับทุกๆฝ่าย เดี๋ยวจีนก็จะขอมาบอกว่าอันนี้เห็นด้วยกับอาเซียนเดี๋ยวอเมริกาก็จะมาบอกว่าอันนี้เห็นด้วยกับอาเซียนฉะนั้นเนี่ยเรา keep neutral role เนี่ยเราก็เป็นเพื่อนได้กับทุกฝ่ายแต่จริงๆแล้ว Southeast Asia ต้องถือว่าเป็นเส้นทางการค้าของโลก เพราะบังเอิญว่าซีกโลกจากทางฝั่งยุโรปถ้าจะมาค้าขายกับจีน มันต้องผ่านทางด้าน South China Sea นะครับก็คือผ่านตั้งแต่จากมาเลสิงคโปร์ข้ามมา ฉะนั้นเนี่ยบทบาทของเราตรงนี้เนี่ยมหาศาลนะครับ
ผมคิดว่าที่เราได้ยินมาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างยิ่งครับของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของเรา ซึ่งกำลังจะเข้ามาถึงอีกไม่นานนักครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้หัวใจสำคัญครับก็คือเรื่องของคน
อืม
คุณถาปนะ
คุณฐาปนะก็บอกคนค่ะ
ก็บอกไปแล้วว่าคนเนี่ยมีความสำคัญ เพราะเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอสุดท้ายครับมันคือคนที่ไปทำธุรกิจร่วมกัน
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เราสามารถที่จะไปคุยภาษาของเขาได้ เข้าใจถึงวัฒนธรรมของเขาเอง
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการที่มีสัมพันธไมตรีต่างๆ ที่ดีกับตัวของเครือข่ายต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ
ผมว่าพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ อย่างที่เราได้ยินมาวันนี้ ผมคิดว่าเราต้องมองยาว
อืม
คือเราไม่ได้ไปตีหัวเขาแล้วก็กำไร สองสาม ปีแล้วก็กลับบ้านแต่ผมว่าเป็นเรื่องของการสร้างสัมพันธไมตรีที่ต้องอูเป็นสิบสิบปี
ค่ะ
แล้ว
ใช่
ขอบอกนะครับว่า ธุรกิจที่เราไปเนี่ยต่อยอดได้ทั้งนั้น
ค่ะ ทีนี้จะให้เห็นภาพรวมจะพาด็อกเตอร์กับท่านผู้ชมไปเที่ยวอยู่งานหนึ่งซึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นงานที่แสดงให้เห็น
อันนี้จะหนีไปเที่ยวกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่หนีไม่หนี เพราะว่าอยู่กรุงเทพด็อกเตอร์ก็ต้องไป <laughs> ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือเป็นงานที่จะแสดงศักยภาพ แล้วก็ในบรรดาสินค้าเครือข่ายทั้งหมดในของไทยเบเวอเรจนะคะ
ครับ
ซึ่งก่อนที่จะไปพบกับงานที่เราเรียกว่าเป็นไทยเบฟเอ็กซ์โปเนี่ยจัดเป็นปีที่สามแล้วนะคะ
อืม เลยครับครับ
ก่อนที่จะไปไทยเบฟเอ็กซ์โปเนี่ยพบสาระดีๆจากธนาคารกรุงเทพก่อนค่ะ
เห็นธุรกิจที่หลากหลายและทำตลาดไปไกลสู่ประเทศเพื่อนบ้าน หลายคนลองมองย้อนกลับมาดูธุรกิจของตัวเองแล้วเกิดถอดใจว่าธุรกิจของเราเล็กเกินไป ไม่กล้าจะขยับขยายออกไปสู่เวทีอาเซียน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ประกอบการ โอท็อป สามารถเสริมสภาพคล่องขยายโอกาสทางการตลาดด้วยสินเชื่อบัวหลวง โอท็อป สินเชื่อวงเงินสูง ผ่อนนาน และไม่ต้องกังวลเรื่องหลักทรัพย์ค้ำประกัน อีกทั้งยังสามารถผ่อนชำระคงที่ตลอดอายุสัญญา และสามารถหักผ่านบัญชีเงินฝากอัตโนมัติทำให้เพิ่มความสะดวกในการบริหารจัดการด้านการเงินได้อย่างสะดวก ในขณะที่สามารถเพิ่มโอกาสทางการตลาด เพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับธุรกิจ โอท็อป ของคนไทยได้อีกด้วยครับ